สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER นะผมในคลิปนี้ผมก็อยู่ในเกม Sword Art Online Fusion เอฟ เอ Force นะผม ในคลิปนี้ผมก็มันเปลี่ยนไปนะผมก็เปลี่ยนอะไรว่าเป็นป้ายโปสเตอร์อะไรสักอย่างนะก็จะมี Sword Online นะผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะผม ก็วันนี้ก็จะเป็นไม่ผมก็จะนี่ครับนี่มาถึงเป็นภาพ movie นะผม เห็นไหมถ้าเห็นแล้วก็ถ้าใครไปได้ไปดูที่โรงหนังก็ย้อนไปไปที่ได้นะผม ก็จะได้ไม่ลืมพลาดนะผม ผมก็ผมดูไปนานแล้วนะไอ้ Sword Online อ่ะ แต่วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นอะไรที่มันไว้มันใจของตัวเองก่อนอ้าวเดี๋ยวหา หาทางออกก่อน อยู่โน่นนั่นไงมันไม่ไกลมากนะครับ โอเค หรือว่าจะเป็นจุดอะไรที่มันเข้าใจหน่อยนะครับ แต่หนังไม่กี่เดือนนะครับผม Kamen Rider Leon Generation จะออกฉายวันที่เท่าไหร่ผมก็คิดนะผม คิดดูนะครับ แต่ผมสงสัยว่าทำไมวันนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปเพราะอะไรนะครับ ผมก็กลับหายกลับหายไปนานเช่นเคยนั่นเองนะผม อ่ะ ถ้าพูดอะไรก็ผมก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อุ้ย อ๋อทำไมเปลี่ยนอุ้ย what the fuck ทำไมเปลี่ยนเป็นความมืดวะเนี่ย โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว อื้อหือสู้ก่อน ว้าวเฮ้ย มีเพื่อนมาเล่นด้วยเหรอ เฮ้ย อย่าแย่งเหยื่อฉันสิ เฮ้ย อย่าแย่งเหยื่อฉันสิ เอาไปล่าเพื่อน เพื่อน มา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  นี่นี่นี่ไม่ นี่ มา จัดหนัก อ้าว สงสัยเป็นเนื้อเรื่องเหรอ อ๋อ สงสัยคิดว่าเป็นเนื้อเรื่องสิตอนนี้มาถึง อี พี ที่สองนะผม แล้วจากผมกลับหายไปนานเกมนี้เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลงเกมมูเจนนะผม เพราะว่าจะมาลองดิโอนะผม จะเล่นโจโจ้ข้างศตวรรษนะผม
お疲れさん。
ว่าในไงฝึกไปในมั่ง อ่ะถามเลย อะไรนะ อยากฝึกเหรอ น้ำไปพักพวกไหมล่ะ
と
อืม เอาจริงเหรอ ไม่ว่าอะไร
大丈夫だ。
นี่อย่าพูดเล่นๆสิ ไม่เห็นจะสนุกเลย สนุกแล้วนะ อ้าว แล้วผิดตรงไหนล่ะ
うん。
โธ่ ไม่เอาน่าใจเย็นสิ เธอเป็นเพื่อนกับเด็กผมแดงไม่ใช่เหรอ ถ้าทางเด็กผมนี้ <laughs> อ้าวเฮ้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวฉันวะ เฮ้ย เธอไม่เออเทียวเออโอเครอเล่นรอเล่น
よろしく頼む。
<laughs> เฮ้ย วันนี้จริงจังกับสาวๆสองคนเลย เพราะว่าผมก็ไปโหลดเกมมูเจนมา เดี๋ยวค่อยเล่นดิโอนะผม จะเล่นศัตรูของโจทาโร่นั่นเอง ผมก็จะเอามาสู้ให้ดู นี่คือฝึกของผมเอา
うん。
อะไรก็งงไปถึงตายเลย ช่วยไม่ได้นี่เอง ถามเลย
うむ。
อะไรนะ
いるっしょ。
ไม่เหรอ
はい、お願いします。
นั่นแหละ อืม ก็ในโลกเหรอ เต่ากลับเลยซื้อ
さすがだな。
ซื้ออะไรอ่ะ ไม่เห็นบอกเลย
と、
อ้าว เธออย่ามองใกล้ฉันสิ
上出来だな。
เกี่ยวเหรอ ว่าไงนะ
なるほど、
อืม เอาสิ
そうだよ。
ว่าไงนะ
じゃあな。
อืม เดี๋ยวค่อยลองดูนะ เพราะว่ามีตัวละครไหนมั่งก็จะมีนารูโตะ แล้วก็วันพีซนะผม ในเกมมูเจนนะผม ผมไปโหลดมา เดี๋ยวก่อนอื่นขอเล่น Sword Art Online ก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม ผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม จะได้ฝากทุกคนได้มีกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ อ้าว เดี๋ยวนี้ออกไปก่อนนะครับ ผมว่าเดี๋ยวฝากอีก โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับผม